คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เอสก็มาอยู่ที่งานศพของคุณน้าเอสเองนะคะท่านผู้ชมก็เป็นคุณน้าแท้ๆของเอสเองนะคะซึ่งคุณน้าก็เสียด้วย เสียชีวิตด้วยโรคไตวายเฉียบพลันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะก่อนอื่นเอสก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณน้าด้วยนะคะ วันนี้เอสก็มาร่วมทำบุญงานศพ ของคุณน้านะคะท่านผู้ชมคะก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะและก็วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขกับก้านธูปนะคะซึ่งวันนี้ป้าหยัดก็เห็นตัวเลขจากก้านธูปนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมบรรยากาศนะคะวันนี้ก็ ชาวบ้านนะคะญาติพี่น้องก็มาร่วมทำบุญงานศพของคุณน้าเยอะมากๆนะคะท่านผู้ชมก็มีแต่ญาติพี่น้องทั้งนั้นนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณยายพญาบึ้งด้วยนะคะเพราะว่าคุณยายก็เพิ่งกลับมาจากชลบุรีนะคะท่านผู้ชมซึ่งคุณยายก็เป็นญาติกับคุณน้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาคุณยายพญาบึ้งกันเลยนะคะนี่นะคะคุณยายพญาบึ้งทำอะไรเนาะคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายคุณยายพญาบึ้งนี่นะคะวันนี้ก็คุณยายก็มาร่วมทำบุญ ไปด้วยกันค่ะนี่นะคะคุณยายนู่นคุณค่ะคุณยายก็มาจ้า ค่ะคุณยายนั่นคุณแม่เอสนะคะท่านผู้ชมใส่หน้ากากสีขาวนะคะ
มันมันให้ไม่บาง
อ๋อนี่นะคะก็ มาช่วยทำบุญงานศพของคุณน้าด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะคุณยายพญาบึ้งคุณยายหายไปไหนมา
อยู่กรุงเทพ
ไปอยู่กรุงเทพบอก คุณยายไม่คิดถึง เอฟ ซี บอกคุณยาย
คิดถึงเหมือนกันเลย
อ๋อค่ะคุณยายเนาะ
ทำไงเนาะ
ก็ <laughs> คุณยายเพิ่งกลับมาเมื่อวานเนาะ
จ้า
อ๋อก็เลยไม่มีตัวเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี เนาะคุณยายเนาะอ๋อค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาขอโชคกับโอ้
ไม่จักกันเลย
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เอสจะไปขอโชคกับคุณน้ากันเนาะคุณยายเนาะจ้า นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะมาถ่ายภาพบรรยากาศงานศพของคุณนานะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะแล้วก็จะมาขอโชคขอลาภกับคุณนาไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปของคุณนานะคะ คุณนาชื่อนางลนเชื้อฉลาดนะคะซึ่งคุณนาก็นามสกุลเดียวกันกับเอสนะเองนะคะเพราะว่าคุณนาก็เป็นน้องสาวของคุณพ่อเอสเองนะคะท่านผู้ชมเป็นน้องแท้ๆนะคะ เนี่ยนะคะรูปของคุณนานะคะ ซึ่งคุณนาก็จากลูกๆหลานๆญาติๆพี่น้องไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณนาไปสู่สุคตินะคะ เนี่ยนะคะ คุณนาก็เกิดวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อย หกนะคะท่านผู้ชม วันที่สิบเอ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกนะคะ ซึ่งคุณนาก็มรณะวันที่ ห้าสิงหาคมนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะรูปของคุณนานะคะ คุณนาก็มีลูกสาวอยู่สองคนนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ คุณนาก็น่าสงสารมากๆนะคะท่านผู้ชมคุณน้าจากไปด้วยโรค ไตวายเฉียบพลันนะคะ ก็เลยจากไปอย่างกระทันหันนะคะท่านผู้ชมแอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณน้าด้วยนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศวันนี้เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภกับคุณน้ากันนะคะเพราะว่า ก็ตอนที่ จุดธูปไหว้ บอกคุณนานะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ และก็ มีคนมองเห็นตัวเลขนะคะแล้วก็วันนี้ป้าหยัดก็มา ป้าหยัดก็มาทำบุญคุณน้าด้วยเนาะป้าหยัดเนาะ
จ้า
โอ้ป้าหยัดก็หายไปงวดที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปป้าหยัดเนาะ
ไอ้เพราะว่ามันอยู่สักจะบ้าเองเจนะอัดตรงเอง
อ๋อ ฟันได้ตัวเลขแต่ว่าคุณคุณน้าก็ไปไม่ได้มาหาแอดเนาะ
จ้า
เพราะว่าคุณน้าก็ไปอยู่กับลูกสาว
หน่วย
อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
จ้า
พอดีวันนี้คุณน้าเอ้ยป้าหยัดก็มา มาทำบุญงานศพคุณน้าด้วยกันเนาะป้าเนาะ
จ้า
แล้วก็มาจุดธูปแล้วก็มองเห็นตัวเลขใช่ไหมคะป้าหยัด
จ้า
อ๋อไหนป้าหยัดเห็นตัวเลขตรงไหนคะ ป้าหยัดเห็นฝั่งโน้นเนาะ
ทางนี้
อ๋อเดี๋ยวเราไปส่องดูตัวเลขกับป้าหยัดกันนะคะ เห็นเป็นตัวไหนคะป้าหยัด
ตรงนี้ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะไปส่องทางโน้นดีกว่าป้าหยัดนะเพราะว่าป้าหยัดก็เห็นคนละจุดเนาะ
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมไหนป้าหยัดชี้ใหม่สิคะ
นี่ตรงนี้
อ๋อเห็นเป็นตัวไหนคะป้าหยัด
ตรงนี้เลขศูนย์
อ๋อเลขศูนย์
จ้า มันเหมือนเหมือนเลขหนึ่งอะตรงนี้
อ๋อป้าหยัดมองเห็นเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อตรงจุดนี้ก็มองเห็นเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ
โอ้จะบ้าเองตัวนี้
ค่ะ
นี่จะบ้าเองหนึ่งศูนย์เอง
ค่ะค่ะป้าหยัดชัดมากค่ะ
จ้า
ก็เห็นตัวเดียวกันค่ะเพราะว่าแอดก็มองเห็นค่ะป้าหยัด
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตรงจุดที่แอดมองเห็นเนาะเอาประหยัดขยับไปนู่นเดี๋ยวแอดจะไปส่องตรงนี้ให้ เอฟ ซี ดูเนาะ เพราะว่าบางคนก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะมองเห็นเป็นตัวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวประหยัดเอา ธูปมาชี้บอก เอฟ ซี หน่อย เลขนะคะซึ่ง คุณพี่ที่มาจุดธูปนะคะก็มองเห็นตัวเลขแล้วก็เรียกให้แอดมาดูนะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะมาถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะเผื่อว่าคุณน้าจะให้โชคก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าคุณน้าจะสงสารลูกหลานนะคะญาติพี่น้องนะคะ เนี่ยนะคะก็ส่งไปด้วยกันนะคะใครมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เนี่ยนะคะตรงจุดนี้นะคะ ประหยัดเห็นไหมคะประหยัดเห็นเหมือนกันไหมเนาะประหยัด
เห็นเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ตรงจุดนี้ประหยัดนี่นะ
จ้า
ตรงจุดนี้
อ่า
เห็นเป็นสองนะคะ
จ้า
ถ้าไม่เลขสองก็เป็นเลขเจ็ดนะคะ
จ้า
ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะคะ
จ้า
นี่นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถ้าไม่หนึ่งก็เจ็ดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะ ถ้าจับสามตัวก็เป็น สองหนึ่งศูนย์หรือไม่ก็เจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ หรือไม่ก็สองเจ็ดศูนย์นะคะ ก็แล้วแต่เราจะมองเห็นนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะท่านผู้ชมซึ่งแอดคิดว่าตัวเลขชัดมากๆนะคะ เอ๊ะดูไปดูมาตรงนี้เหมือนเลขเจ็ดนะคะตรงนี้เหมือนเจ็ดตรงนี้เหมือนศูนย์นะคะชัดแจ๋วจริงๆนะคะ หรือว่าคุณนาจะให้บนให้ล่างก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขก็เห็น หลายจุดนะคะตรงจุดนี้ก็เห็นสองตัวนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่สองหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือไม่ก็สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ จุดนี้ก็เป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะตัวเลขก็ชัดมากๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็ชัดจริงๆนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าคุณน้าจะให้โชคนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะส่งตรงนั้นให้ดูนะคะ ตัวเลขก็เห็นหลายที่หลายจุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตรงนั้นไม่ค่อยชัด เอาตรงจุดนี้แหละชัดแล้วก็ตัวเลขก็จะตรงกับของป้าหยัดเห็นฝั่งนู้นเนาะป้าหยัดเนาะ
จ้ะ
ที่ป้าหยัดเห็นตรงจุดนู้นเนาะ
จ้ะ
เห็นเป็น หนึ่งศูนย์หรือไม่ก็เจ็ดศูนย์ก็ตัวคล้ายๆกันค่ะป้าหยัด
จ้ะ
ตัวเดียวกันแต่ว่าตรงนี้จะชัดตัวใหญ่กว่าค่ะนี่ เจ็ดศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ สองหนึ่งหรือไม่ก็เจ็ดหนึ่งนะคะ
นู่นข้างนอกทางใหญ่ผมเคยไง
ค่ะ
เคยอ่ะ ฮะ
นี่ตรงนี้ประหยัดเขามองเห็นตรงนี้ค่ะป้านี่
ข้างนอกทาง
แต่ว่าตรงนี้มันใหญ่กว่าประหยัดตรงนี้ นี่เลขเจ็ดเลขศูนย์น่ะ เลขสองเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหนึ่ง เนี่ยนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่า แอดก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะว่าคุณนาจะให้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะถ้าคุณนาให้ก็จะ โชคดีไปด้วยกันนะคะถ้าเรามีบุญวาสนาพอนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะจงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะคะสาธุค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ